ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบพ้อกับผมอีกเช่นเคยครับกับ คนหักว่าหัวใจเกษตรครับ บรรยากาศช่วงเสริมอาหารให้เพิ่นพี่น้อง พากันกินแล้วครับ นี่เป็น ลำลงสีหน่อยนะครับ ผสมกับหัวอาหาร กินแบบนี้พี่น้องครับ ช่วงนี้ก็ยังบ่ ได้ปล่อยครับ เพราะว่าน้ำท่วมแปลงปล่อยอยู่ครับ ก็เลยเอาอาหารมาเสริมให้เพิ่นช่วง แล้งครับ ช่วงแล้งๆกิน มือละรอบครับ มือละครั้งมือละเที่ย นี่ครับ เสริมมันไว้พี่น้อง เป็นง่ายชุดที่ผมจับยานมมานะครับ นี่ ครับ กำลังพากันกินแบบนี้ครับ เนี่ย นี่เป็นลูกผสม บีมัตเตอร์ครับ ผมบ่กลับบ่ได้ปล่อยลงไป สองมือสามมือนี่แหละครับ เพราะว่าน้ำท่วมหญ้านะครับ ก็เลยกินบ่เต็มที่นะครับ เลยเสริมให้เพิ่นก่อน นี่ครับ กินดีเลยพี่น้องครับลำลงสีหน่อยลงสีส่วนโตเฮาหน่อยครับ นี่ พากันพากันกินดุดกินดุดกิน อืม แค่นั้นก็กิน ขวากด้านในผมก็เสริมเหมือนกันนะครับ เสริมให้เพิ่นได้กิน นี่ก็พากันกิน อืม กินดี นี่ครับ บรรยากาศฝากพี่น้องเฮา กับ การเสริมอาหารให้งัว นี่เป็นตัวผู้พี่น้องเบียดกันกินอยู่แบบนี้สามตัวพี่น้องครับนี่ <laughs> โอ้ กินดี ผมฝึกให้เพิ่นกินตั้งแต่ผมจับยานมมาได้พี่น้องครับ จับยานมมาผมก็ฝึกเลย นะครับนี่ตัวใหญ่มาตำอีกแล้วพี่น้อง นี่แหละครับใหญ่มาตำออกเลย กินเนี่ย อืมไปแล้ว อืม เป็นล็อกเป็นล็อกนะครับ นี่ก็เป็นว่าสาว ที่ผมแยกขึ้นมาพี่น้องอยู่คอกอีกคอกหนึ่งเนี่ยเพิ่นบ่ได้กินนะครับ ตัวใหญ่ต่ำคือกันนี่แหละครับ ผมเลยเอามาขังไว้กับงัว สามตัวนี่ครับชุดผมยานมมานี่ครับ เลยกินน้ำกันเลยนะครับเป็นตัวใหญ่ก็ตำกินแบบ แบบนี้แหละครับพี่น้องครับ เปรียบเทียบเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับ ถ้างัวอายุ พอๆกันนี่สามตัวนี่กินน้ำกันได้นะครับนี่ สามตัวนี่กินน้ำกันได้ครับ ถ้ามีตัวใหญ่มากนี่ครับแบบนี้แหละครับบ่ได้กินตัวน้อยบ่ได้กินนะครับ สังเกตได้เห็นได้ชัดเจนนะครับ นี่ เป็นแต่ผมสิจับแยกไว้แล้วก็เอาผูกไว้พี่น้องนี่ครับ เพิ่นก็สิได้งัวน้อยค่อยสิได้กิน ตอนนั้นเพิ่นก็กินอยู่ฝั่งนั่นแหละครับ ผมก็เอาใส่ให้เพิ่นกินอยู่ฝั่งนั่นนะครับตัวเดียว กินเบิดเพิ่นก็มานะครับ มาหาคือเก่า อืม นี่ครับ บรรยากาศฝากพี่น้องเฮา ยืนคอกอีกรอบนึงนะครับ ผมไม่ยาอยู่สองเวลาครับเช้ากับบ่ายนะครับ ช่วงยืนคอกนะครับ แล้วก็มีอาหารเสริม แผ่นหลังมันครับ เจ้าเนื้อ บีฟมาสเตอร์นี่เจ้าเนื้อเลยพี่น้อง พากันกินอยู่กันนะครับ อากาศเลย ครับไทยยินนะครับ ขอขอบคุณนะครับ ท่านผู้รับชม ทุกคนทุกท่านนะครับพรได้ดีพรได้เลิศดลบันดาลพี่น้อง สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจน กาวาสวัสดีครับ